เฉือนอย่างนั้นล่ะ ไอ้เหี้ย
โคตรเถื่อนเลยไอ้เหี้ย
ดูแม่งยิงไอ้เหี้ย โอ้ น่ะ
เฮ้ยเอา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 
เฮ้ยแต่ไม่เข้าเลยท่านี้แรงแสดงว่าของดี ล้มไอ้สัตว์ล้มไปไม่ล้ม <laughs> ดูแม่งช่วยกันยิงเหี้ยโคตรชอบเลยสัตว์
เอาไว้เหี้ย กูว่าแล้วพวกโหดแม่งจะใช้ปืนแน่นอนเลยเหี้ย
เออ ระยะไกลเหี้ยอะไรของแม่ง พวกกูเน้นโง่แล้วเน้นบวกไปก่อน
เป็นเน้นวัวไอ้สัตว์
เอาเอาวิ่งเลยสัตว์
วิ่ง กูรู้แล้วใกล้จบแล้ว กูรู้เลย
เดี๋ยวจบแมตช์แล้วไม่ห่วง
โถมดิสัตว์เราแล้ว
ตัว สงสารเลยอ่ะไอ้เหี้ย โอ้โหสี่ตัววิ่งไล่ ไปไหนมึงไปไหน
ไอ้เหี้ย
อันแน่
เฮ้ยเหี้ยโหกูจะตายเหมือนกันเนี่ย
สัตว์วิ่งก่อนมึงอ่ะ ให้เพื่อนแม่งจัดการไปเพื่อนแม่งแข็งไอ้สัตว์ โอ้ ถ้าแม่งกลางปีกหรือว่าปากแม่งมีไฟมึงระวังเลย เหี้ย
อย่ามาหากูไอ้สัตว์
โอ้ย เพื่อนแม่งก็ยิงเอายิงเอา
อืม กูอยู่บนหลังมันแล้วเว้ย
เอาสวย ฟันไปฟันไปเรื่อยๆ
แทงหัวแม่งก็ไอ้สัตว์
เปลี่ยนตำแหน่งบ้างเลยถ้ามันขึ้นแรงๆ
เนี่ย โอ้โหเถื่อนสัตว์
เชี่ยงดูมันยิงเชี่ย
เหี้ยมินิกันวะ
เออ กูขึ้นบ้างกูขึ้นบ้างกูขึ้นบ้าง
เออ
กูโอ้ไม่โดน
มันขึ้นไปปีนตรงไม้ไผ่ไป
เออนั่นนั่นได้ได้ได้ เอาแล้วเมื่อกี้มึงทำไม่สำเร็จเหรอ
ไผ่ ฮะ
เมื่อกี้มึงโดนเตะล่วงมาก่อนเหรอ
โดนสลัดเออตอนวันกลางปีกพอดี
โอ้ยสัตว์โอ้โหผมดูแม่งระเบิด ดูแม่งติดเหี้ยไอตัวเยอะแยะเลยน่ะ โอ้
โอ้โห แม่งเหมือนไอ้เหี้ยไฟคริสต์มาสอะ
ตายเหรอลูก <laughs> ตายตายยังไงก็ตายกูดูสภาพแล้ว
โอ้โหตัวถลอกเลยนะมึงดูเลย
เออ โอ้โห
สัตว์กูนึกว่า จี ที เอ เหี้ย
โดนกูด้วยเนี่ยระเบิด โอ้ แตก เรียบร้อยพ่นไฟแล้วอ้าว
เอ้า
อ้าว
อะไรอ่ะ
อ้าวอะไรอ่ะนายอ่ะ
ไอ้เหี้ย
หลงทางไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยล้มเฉยเลยสัตว์
ไอ้เหี้ย
กำลังบินอยู่เลยไอ้เหี้ย
ท้าแม่งแรงไอ้สัตว์เอาจริง
กินเลือดกูจะเต็มอ่ะ
โหแท็กเพื่อนมึงรู้ไหมตอนแรกกูเล่นคนเดียวไอ้สัตว์เหี้ยเนี่ย
เหี้ยกูจะไปทันไหมเนี่ย
ไม่ทันมาดูเขาตาย
ไอ้ตัวเหี้ยนี่มันถึกป่ะวะ
ถึกอยู่นะ
โอเคกูมาแล้ว
โอ้เพื่อนล้มไปแล้ว กูลงไปกด F ช่วยไหม เหี้ย
มาตัวแบกมาแล้ว
ขึ้นตัว ยิงกันแม่เป็นไรเฟิลเลยสัตว์เอาไปเลย
ขอปีนขึ้นหลังมึงสักทีหน่อยหนู เอา
หนีว่ะ <laughs> หมดหนทางรอดแล้วมั้ง ตามตามกันมาเพื่อน
โถมดิ
เอา
ยืน
ขึ้นหลังเองเอาไม่ขึ้นเฮีย อ่าปีนขาก็ได้มึงล้มมึงล้มมึงต้องล้มแล้ว มันล้มจริงๆด้วย
ใกล้ตายแล้วไอ้เหี้ยเนี่ย
สงสารเนาะแต่เอา โอ้โหโอ้ หาตัวเองไม่เจอแล้วกูเนี่ย ตายตาย ดูสภาพแล้วไม่น่าเกินห้าที
มึงให้ห้าสิบไอ้สัตว์
รับมีดแป๊บ
คือมาหลังแล้วไอ้สัตว์
เอา <laughs> ย้ายย้ายไปบ่อยย้ายไปบ่อยเออ
โอ้
ทำดีทำดีทำดี อุ๊ยโดดมาหากู
เหี้ยสลัดกู
แม่งโดดแม่งโดด กูขึ้นเองละ
เหี้ย
กูขึ้นเองแม่งไม่ขึ้นว่ะ
กูจะไปเฟซอีกรอบแล้วเนี่ย
โอ้แม่งโกรธเฮี้ยทั้งหนาเนี่ยไอสัตว์มึงหาที่แดกยาก่อนเลยปะ
แดงเลย ไม่ง alert แล้วว่ะตอนเนี้ย
โมโหอยู่โมโหอยู่ โอ้
แม่งติดขี้เหี้ยเลยเพื่อนเราอะ
เออ
โอ้ร้อยสองไอ้สัสอย่างแรงเลย
นั่น <laughs>
สุนจอเกาะแล้วน่ะว่า
เออเฮียกระเพกแล้ว
แม่งวิ่งหนีเลยนะ
สงสารจัด โอ้ยโดน มึงไม่ต้องไปไหนไกลหรอกอยู่ตรงนี้แหละ ล้มล้มไอ้สัตว์ เอาเอาเอา
วิ่งอีกแล้ว
มึงงงแบบมึนงงในตัวเองอ่ะ ไปแล้วขึ้นบนมาแล้ว
มันกระโดดบ่อน้ำด้วยไอ้สัตว์
ไปไหนลูกไปไหนเล่า
ไอ้เฮียนี่แม่งแต่งตัวบนเดอะวิเชอร์เลยว่ะ
ไหนวะ ที่อยู่กับมึงอะ
ไอ้เฮียเฟ ฟาเบียนอะ
เออ
มันมีมอดมันมีเดียว
ใช่แหละ เดียเดียวซี
ดี แอลซี The Witcher อยู่ไหมเออ
แน่นอน โอ้ยพาตัวเอง
เฮ้ยด่านสวยว่ะไอ้สัตว์ กูนึกว่าบอดบอลไอ้เฮีย
เงี้ยว เชีย แวบ เกมนี้มันก็คล้ายแหละ โอ้ย อีเหี้ย ขึ้นขาไปแตกแตกแตก
ไอ้เหี้ยโห
โอ้ยไม่ทัน
อะไรระเบิดวะน่ะ
แบบนี้นะ
กูอะ
<laughs> ดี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 
กูนึกว่ากูตายสัตว์
โอ้ย
เละไปดิ easy ว่ะเหี้ย
นอนหมดสภาพเลย ว่าเราเปิดสองคนไหม
ฮะ
เล่นแค่สองคนพอ
เออ
เราเล่นกันยากๆหนุกๆนี้อ่ะ <laughs> พอพวกเยี่ยนี่มาแม่งสมดุลเกมแบบไม่มี
ปั่นไอ้เหี้ยมันปั่นไป
เออไอสัตว์ เอาเอายังอีกยังอีก
แต่กูว่าพวกพี่นี่ไม่ค่อยโหดมากอะว่าปะ
อืมยังไม่มากหรอกเอาจริง
ต้องตัวพี่มึงอะ
โหแม่ ก๊อต ก๊อตสั่น
แต่เอฟเฟกต์ไอ้เหี้ยนั่นแล้วอะ
เออ โดดฟันโดดฟันในฮา